ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กนะอยู่ในนี้นะครับ น้องๆเชื่อหรือไม่นะครับผมว่าผึ้งนะครับมันสามารถเกาะเนี่ยต้นบุกคางคกอ่ะบุกไอ้คกนี่แหละนะครับที่ผมเรียก บางทีเนี่ยตามนะครับผม มันเกาะอย่างนี้เลยนะฮะ เอ็นลงไปเลยนะครับผม แล้วมันไม่มีที่เกาะนะครับผึ้งนะครับถ้าใครเคยเห็นเนี่ย เคยตีนะครับผมก็จะรู้นะครับผมแต่ผมมาตีหลายหนนะครับเมื่อก่อนนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้หาดูยากหน่อยนึงเดี๋ยวถ้าเจอผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับเป็นบุกคางคกนะฮะ โอ้ใหญ่ครับผม ต้องลุ้นนะแบบนี้นะครับผม หัวน้ำอูมนะครับแต่ไม่รู้ว่าฝ่อหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันครับผมขึ้นง่ายๆนะครับ แต่มันอยู่สูงหน่อยหนึ่ง <laughs> รังใหญ่นะครับผมเห็นไหมครับผมว่าหัวน้ำมันใหญ่นะครับ <laughs> ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรังผมก็ไม่ได้เอานะครับผมจะผูกไว้ให้มันนะครับผม จะขอแต่หัวน้ำนะครับ สวยเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ โอ้โหงามโพดเลย มาตัดกันครับผม เดี๋ยวใส่ควันอีกสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าขาดควันไม่ได้นะฮะ เอาครบขึ้นมาหน่อยเดียวด้วยนะ ควันเยอะไป เนี่ยครับใหญ่จริงๆนะ ไม่ได้โม้ครับผม <laughs> เห็นไหมฮะไม่ได้โม้ครับผม แขวนไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะผูกรังมันไว้นะฮะ คือใหญ่จริงๆนะครับ อันนี้ไม่มาเอาอีกแล้วนะครับผมก็คือปล่อยมันนะครับ แต่จะรัดสัก5เส้นหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันสูง เผื่อลมโยกนะครับผม เดี๋ยวจะหลุดซะนะครับ อันนี้ ปล่อยมันถอดไปนะครับผม โอเค อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผม ที่สำคัญนะครับข้างล่างอย่าให้ มีกิ่งไม้นะครับหรือว่าใบไม้ ถ้ามันไม่นั่นนะครับผมแต่ถ้ามันอยู่แล้วไม่มีมดเนี่ยโอเค แต่ถ้ามีมดเราอย่าไปพลาดให้มันนะครับ เดี๋ยวมดจะขึ้นมาจวกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูว่ามันเข้าหรือไม่เข้านะฮะ หัวน้ำนี้ เดี๋ยวใส่บรรจุถุงนะครับผมพอดีเลยดูตัวไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็ขึ้นมาสูงอยู่นะครับ ให้พี่แม็กเฝ้ารถอยู่นะครับผม มาดูมันว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ สรุปเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผมไม่ขาดไม่หล่นไม่ร่วงนะ หัวน้ำผมก็ได้แล้วนะครับผมเอาถังขึ้นมาด้วยนะ เบลเลอร์เลยครับผมคุ้มนะครับ เจออย่างนี้ตั้ง5-6 ลังนะครับผม แจ่มเลยนะฮะไปเดินดูผึ้งกันต่อนะครับผมแล้วก็หามิมด้วย ป่านี้ คงจะน้ำดีถ้าแก่ขนาดนี้แล้วน้ำรังนี้ยังจ้าบอยู่นะครับไม่เหมือน2รังที่ผ่านมานะครับผมอันนั้นไม่ดีเลยนะครับ แต่ป่าเนี้ยโอเคเลยโอ้โหแจ่มๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก่อนเขย่านะครับเพราะควันน้อยมาก ท้องร้องเลยนะครับผมข้าวเช้าไม่ได้กินมานะ <laughs> ธรรมดา ของคนทำมาหากิน เป็นไง ขนาดนี้ยังแจ่มขนาดนี้นะ เดี๋ยวลังจะแขวนไว้นะครับผม รังนะครับ นี่หลายรังครับผมรังเล็กรังน้อยโอ้โหน้ำสุดยอดทั้งนั้นเลย ต้องค่อยๆเดินดูให้ทั่วนะครับผม บางทีเราเลยอย่างเงี้ยฮะ ไปครับอยากจะฟุกผึ้งรังใหญ่ๆนะครับ อันนี้ลักษณะนะครับผมเพิ่งมาจับนะฮะเนี่ยครับประมาณนี้ เขาได้ประมาณหัวน้ำประมาณเกือบขวดนะครับหรือไม่ก็ขวดหนึ่งประมาณนั้นนะ แต่รอยเก่า อันนี้รอยผมปีที่แล้วนะครับผม แก่เลยนะครับรังนี้นะฮะ แต่ที่เขาตีก็ใหญ่นะครับผมดูจากรอยสดๆเลยนะ ถ้าเกาะก็ ใหญ่นะครับผม แต่ ต้องขูดนะฮะผึ้งนะครับอย่างเงี้ยบางทีมันเว้นเลยนะครับเพราะว่ามันขี้เกียจแทะ ผมตีถ้าต่ำๆเนี่ย เมื่อก่อนผมขูดบ่อยมากขูดไว้นะครับผม เมื่อก่อนคนตีไม่เยอะนะฮะคือขูดคอนไหนเนี่ยถ้าเราเข้ามาเนี่ยมันไม่ค่อยพลาดนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ขูดไว้นี่ก็ขูดไว้คนอื่น <laughs> ไป ใหญ่มีสองลัง ผึ้งไม่มีอะหนู พวกตีแฟะ รอยเดินอย่างก็หาทอง โอ้โหอย่างก็เดินหาทองรอย แทบทุกร่องเลย คือก็เดินค้นกันเลยไง ฮะ
ไม่ดูตัวเลย
อะไรนะ
มันไม่ดูตัวเลย
ไม่ดูก็คือว่ามันมีป่าหน่อยว่าอาหารนะ ป่าเยอะอาหารเยอะเงี้ยมันก็เดินดูเพราะว่ารอยค้อนเก่าที่พ่อขูดไว้อะ ตีหมด พอดีเดินมาดูผึ้งดูมิ้มนะครับผม เลยเห็น <laughs> รูนะครับก็เลยแงะมองนะครับเสียงมันดังเข้าไปนะครับผึ้งโพรงนะครับผม ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเล็กนะอยู่ในนี้นะครับ